ก่อนนิ้วจะโดน
โอเคต่อจากตรงนี้แหละเมื่อวานจุดตรงนี้แหละเมื่อวานยังเล่นไม่จบเลย
มื ออย่างสั่น
เล่นใครดีวะ
ตายแล้วใครตายไปแล้วจำไม่ได้เฮ้ยแต่เราได้เหมือนจะได้กลับมาเล่นอะไรเล่าปี่ใช่ป่ะจำเมื่อวาน
จำ
จำไม่ผิด
ยูเบย์
เนี่ยเราเพิ่งไปไถเราเพิ่งวิ่งฝ่า <laughs> คนที่เราสู้ไม่ได้เหรอ
คนเดียวสู้ไม่ได้ ลูบู
เรื่องเข้าไปครั้งที่แล้วเราจะตายหา
เหมือนเดิมครับเล่นริวเบย์เหมือนเดิม
มารูปหนวดคุงเลย
<laughs> ลูกหนวด
<laughs> ชายผู้รูปหนวดเนี่ย
เชี่ยอ่ะเลิก skill ก่อนเลย
อาวุธน่าจะปกติแล้วมากเลย
ไม่เดี๋ยวขอเลือกก่อนไป
โอเค
คงเบ้งเอ้ย
ทางเนี้ยปกติละ
เลือกก่อนนะ กาย ไม่ได้เลย เอ้ยเฟรมโบ
เฟรมโบเนี่ยโบแห่งไฟ
อ่ะฮะถูกแล้ว
<laughs> ก็ sniper เนี่ยเหรอ
มาลองดูนะว่าเอ้ยแต่มัน มี element เยอะอะธาตุเยอะชิบหายเลย
ใช่ไหมพวกอาวุธชั้นสูงอ่ะ
รอโอ้ มูโซพิกเลเนอร์โอเค
เราต้องเล่นด่านที่มันขยันฟาร์มอ่ะ
แมงริวเวแค่เวล8เองเล่นน้อยชิบหาย
อาวุธมันต้องเป็นอาวุธขยันฟาร์มอ่ะ
เออ
สายขยัน
ที่เราเก็บอาวุธได้คือมันจะขึ้นมาให้เราว่าเป็นธาตุใช่ปะตั้งแต่
อาวุธเหรอ
นะใช่ไหมอาวุธที่เราเก็บได้ตามด่านเนี้ย
มันจะเป็นอะไรก็เป็นอ่ะอาจจะเป็นธาตุไหนก็ได้สามในสามธาตุนั้นอ่ะ
โค้ชคุยกับริวเวเหมือนเดิมฮะ
แล้วเก็บไปจะเป็นอาวุธก็บอกแล้วอยากได้อาวุธของใครคือคุณต้องฆ่าคนนั้น
อันนี้ภารกิจอะไร อันนี้ภารกิจอะไร
ฮะ
เอาอย่าได้อาวุธคันเข้าวันนั้น
เฮ้ยอ๋ออันนี้มีว่ะ
All enemy unit แล้ว
ยาวๆอ่ะ
เราจะแพ้ได้ไงวะเนี่ย
ฮะ
ขอดู defeat หน่อย
ก็บอสตายอ่ะสาสี่ตัวนะ
defeat condition ควรดูเสียไปดีเซลกวนอู
อ๋อเดี๋ยวนะทำไมมีสายสี่ชื่ออ๋อกดอูด้วยเหรอ ถูกนับเป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหรอ
เปลี่ยนอ๋อเออน่าจะ
แล้วก็บอสในป้อมสามตัวโอเคไว
แม่งไวดีอ่ะ
อาวุธกวนอูเนี่ยช้า แต่ก็ต้องใช้อ่ะ
อีลิชนะทำหมดเลย
ฮะ ไม่ใช่โหมด DLC อ่ะมันในตัวธรรมดาเนี่ย
เอ้ย ฮึบเป็นอาวุธ เออ เฮ้ยตายห่าแล้วกู
โอ้ยโดนฟันเลยอ่ะ ควรจะเปลี่ยนเอาคอสไปมาสักอันเนอะ ไอเทมช่วยเหลือขั้นเทพ ไอเทมแห่งการแก้เกม ลูบหนวดไปก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวใครชาร์จอะไรบอกเลยนะ
นี่ลูบหนวดลูบหนวดลูบหนวด <laughs> โอ้ยอย่าฟันอย่าฟันโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ๋อคอมโบมันมีแค่นี้เนี่ยมันเวลต่ำ ลืมไปเลย กะจะตีเอามันตีเอามันไม่ได้เวลไม่ถึง
เอ้ยเชี่ยตายห่าแล้วกูยังไม่ทันอะไรเลย
อ๋อชิบหายแล้ว ลูบหนวดไปหนึ่งที
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนภาคน้อยชิ้นเก็บเสื้อผ้าก่อน
ยังไม่มีใครตายเลย ลูบหนวดรอบที่สอง ขออีกสักทีแล้วกันนะลูบหนวดสักทีลูบให้ครบ3เลยโอเค
หรือมันไวเดียว ขวานมันไวเดียวมันไม่ธาตุเยอะไง element เยอะ
เปลี่ยนอาวุธใส่หนึ่งทีโอเคตายละ
ได้ ยูจินตาย
<laughs> ใครขี่ม้ามาวะ เปลี่ยนอาวุธใส่หน้ามัน
เอ้ยได้อยู่ หาวอกเพิ่ม ซื้อกิวหาแล้วหาวอ้ก
โอ ย
จะตายครับจะตาย
มาเลนจุนเหรอ โอเคไหวอยู่
ใครทราบว่า เล่าปี่ใช้อาวุธอะไรในตามประวัติศาสตร์อะบอกผมด้วยนะพอดีไม่รู้อะ
ดาบแหละไม่ดาบเดียวก็ดาบคู่แหละจริงๆ ถามใครยังไม่รู้จะไปเอาไปอัพไหนเลย
อ้าวยาวยศ
ก็ถามใครแล้วหาที่อัพก่อนดีกว่าโอ้ แล้วไปอัพไหนดีวะ
เฟซไงอัพเฟซตรงไหนค่อยนับอัพใน YouTube
จะอัพตอนไหนดี
ซากระเป๋า ปึ๊บเป็นอาวุธตัดหน้าปุ๊บ
เฮ้ยไข่ยาน ไม่ได้เราพยายามที่จะควบคุมคำหยาบอยู่ ทำตัวเป็นคนดี
นายคุมไม่ได้หรอกคำหยาบอะ
<laughs> มันก็ปล่อยให้มันหลุดเฉพาะตอนที่มันหลุดไง
ปึ๊บปั๊บยิงตู
ไม่นะโอเครอดอยู่ ปั๊บโหดมากปั๊บโหดมาก
ติดแอนิเมชั่นนั่นแหละ
โอ้ยตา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 ยแน่ตายแน่ตาย แน่
save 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 ต้อง save
ลูบหนวดก่อน
มาเอาบ้าง
เฮ้ยไอตัวแพ้ทางตายละโอเคไม่ใช่ปัญหา
เอ
รอดอยู่รอดไม่ต้อง save ไม่ต้อง save จะคล้ายนั้นก่อนไหมค่อย save ตอนนี้รอดละ
ปึ๊บปึ๊บ
2 รุม 1ไม่ใช่ปัญหา
ตัดหน้า สวนแจ๋ว
You are unstoppable
เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวตาย
เอาเราต้องเรียกทางนู้นเนี่ย
Defeat all enemy เหรอ
save ไว้ต่อหน้าเนี่ยละเอาเลย เอาถูกทางแล้วเนี่ย งงอะไรอะ ไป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 เดี๋ยวหุยไป
เฮ้ย เปลี่ยนกลับสวนแจ๋ว
พี่น้องร่วมสาบานอีกคนกำลังสู้อยู่เรามาสู้ทางนี้ มาแพ้ทางเหรอ ใส่เสื้อแล้วไม่เป็นคนเสื้อผ้าน้อยชิ้นแล้ว
นี่กระจอกแม่งโคตรโหด ปังปังปัง แล้ว
Test your new tactic อย่างนั้นหรือ
เป้ง
ลูบหนวดใส่สักทีหนึ่ง
ตายหายยังวะ เปลี่ยนอาวุธตัดหน้าแจ๋ว
ลูบหนวดใส่สักทีหนึ่ง
อัพเลย Nothing you want
Don't think you want
Nothing you want ไปไหนต่อวะเนี่ยมองไม่เห็นทางเลย อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ขยายสักพักก็เลยทางนะหาไม่เจอ ให้มันพอเห็นทางเลี้ยวสิ
เอ้ยคนขายโทรศัพท์บานเลยอะ
<laughs> เจอเช่าห้องเลย
เช่าห้อง ปึ๊บเป็นอาวุธตัดหน้าเช่าห้องเออตายพอดีเลย เฮ้ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า <laughs> ไม่ลายเด้งแค่ลายเด้งเฉยตกใจหมดชิบหาย เอ้ยลูกหมดลูกหมดเอ้ยตกใจอาวุธเดียวกันด้วยลืม
ว้าวว้าวว้าวเดือดละเดือดละดู buff ตัวแดงนะตีแรงอะถ้าสีน้ำเงินก็คือวิ่งเร็วรู้ใช่ไหม
ไม่รู้อะไม่สังเกตเลย
ก็เหมือนของลูโบ้ไงเวลา buff มันเป็นตัวน้ำเงินวิ่งเร็ว สีเขียวคือกรอบป้องกันเพิ่ม
อันนี้ hard จริงไหมเนี่ยทำไมมันนี่วะ
ฮะ
hard จริงใช่ไหมเนี่ย
hard ดิเราเล่น continue ก็ต้อง hard เลย ไม่เชื่อว่า hard จริงก็ยืนให้ลูกน้องตบเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงมาขอที
ใช่ไหม reinforcement นี่แปลว่าอะไรอ่ะ
กำลังเสริมหรือหน่วยเสริมประมาณนั้น
อ๋อ ยึดป้อมยึดป้อม เออ combo ที่สี่มาละ
แจ๋ว รอตก
ใช้ได้สูงสุดแค่4เอง
ม้าตัวเดียวเหรอถามจริง
อะ
เลยแย่งม้ากันอยู่เนี่ยตอนนี้
<laughs> นี่ไม่ได้เรียกมาไง แล้วต้องไปไหนต่อ
เฮ้ยข้างหลังอะข้างหลังอะลองดูข้างหลังไหมเกิดข้างหลังเกิดขึ้นวะจุดเขียวๆอะ
ฮะ ต้องขึ้นบนเหรอ กำลังไปกำลังไปกำลัง
โดด โอ้โหดงศัตรูชัด
เฮ้ยลิเดียนลิเดียนลิเดียนน่าจะลิเดียนแหละ
ๆลูกเรียนอีกแล้ว
อ่านจากอ่านที่อ่านเมื่อกี้นะ
Four play
เขาด่าฟูฟูนี่แปลว่าอะไรเต็มวะ
เต็ม
ไอคนเต็มเลย
ตายพอดี
เฮ้ยเตียวเลี้ยว โอเคเข้าใจว่าอีหลีแต่ก็แพ้ทางอยู่ดีนะจ๊ะ
ของตกบานนะเนี่ย
ใช่ไหม แต่มันไม่ได้ drop over เหมือนไอ้นี่ ถ้าเป็น free play แบบ
อันนั้น
Animal Battle เงี้ย drop แบบเลอะเทอะ ทำให้ตายไม่มีวันหมดอ่ะ
<laughs>
ถ้ามัน drop อย่างนั้นได้ก็โอเคอยู่
ไม่คิดว่าขี่ม้ามันจะกันได้ด้วยเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้อีลิทเต็มเลยว่ะ
ขี่ม้ากันได้ม้ากันได้เฮ้ยได้ยินเสียงแล้วลูกหนวดโซเลยเนี่ย
ลูกหนวดเจอเลย
อู้ชิโอ้โหมันทำให้ตายมัน
save ไหมลอง save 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 ไหม save ไหม save ไหม
ทำให้ตายมันหมดที่หลังเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดว่าคาเดียวเดียวได้อยู่
ถ้าไปตายใครนานๆเนี่ยเขาได้เปรียบเวลาบวกกันอะ
ใช่โคตรได้เปรียบ ไม่เป็นไรมีซาลาเปาละโอเคนอนละ
ใครก่อนเดี๋ยวการคนพลาดน้อยชิ้นไม่ใช่จะพลาดก่อน
ไม่ไงบัฟใส่ตาย
อะไรวะน่ะโอ้
อมอยู่ไหนวะน่ะ เขาไปตรงนู้นเหรอ <coughs> What's the matter ยุนายหลงทางกันเหรอ เจ้าหลงทางอย่างนั้นหรือ
นั่งไป
save ไหม save ไหม save ไหม
แล้วแต่
โอเคกำลังกระโดดนะ
เอ
จริงๆเกมแบบเนี้ยโอ้เขามักใจเนี่ยเขาจะไปฟาร์มให้เวลสูงๆแล้วค่อยมาเล่นโหมดยากกันนะ
เฮ้ย
คนที่เขาเล่นโหมด extreme แล้วผ่านง่ายๆคือเขาเวลเกือบตันกันแล้วอะไรเงี้ย
หนูตัดหน้า
แต่เราไม่ใช่เราเอาเวลหนึ่งมาตกโหมด hard นะ
ตาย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 
เพน
ไม่ไหววะโอ้
เสือเพนเสือเพน
ไป
เดี๋ยวแวะไปช่วยหัวหน้าแป๊บ
ขอซัดทีนึงก่อนไม่ไหวละ
ใช่ไหมพอมีธรรมตามันก็อยากใช้
ไม่ใช่ เนี่ยของตกบานเขาเนี่ย
เอาซูหองอีลีทอีกแล้ว
โอ้อะไรวะนะหินตกใส่เหรอมันโดนพวกตีกันด้วยเหรอวะ
เดี๋ยว ลีเดียนอยู่นี่หรืออยู่นู่นอ่ะ
ลีเดียนก็อยู่นี่ไม่ตอนนี้มันไม่มีลีเดียน
แล้วมันพูดจากทางไหนวะ ต้องรูปหนวดแล้ว ไม่โดนโอ้โหเสียดายของ
ฮึบ แจ๋ว
เฮ้ยแล้วเปลี่ยนอาวุธแล้วแต่ไม่แพ้ทางไม่ชนะทางเลย
ม้า เบอร์เซิร์กเปิดเบอร์เซิร์ก โอ้ my god
ไม่ยังไงเปลี่ยนอาวุธเหรอ
ตาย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  เร็วเร
ไม่เข้าไปยุ่งกับมันถือเป็นการดีที่สุดมา ในที่สุดก็โอ้ยได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเคเอาซะเลย Messenger คนส่งของ
อะไรรถเสียงของวะ
ฮะ
เขาให้เราไปต่อข้างบนนี่หว่าเชี่ยวนไกลเลยกูคนนี้ อะไรวะ
เอา
อยู่ๆตกมา
ไอเดียนแตกเหรอเฮ้ยแล้วอะไรข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ยกำลังไปอยู่เนี่ยข้างล่างแล้วใครอยู่ข้างล่างวะน่ะ
ไม่เร็วเหมือนกัน
เซ็งเฟยอยู่ข้างล่าง
ไปด้วยแล้วกัน
ปีนเอาปีนได้เหรอ ไปปีนได้เหรอ
ฮะได้เด็
ไม่ได้เหรอ เราเป็นพวกนอกคอก
ทำไม มุกอะไร
ไม่มุกเราจะแยกทางกันไปไงเป็นพวกนอกคอก
อ๋อ ตอนแรกก็นึกว่าจะเล่นมุก
ไม่ใช่มุก
ไปลูบหนวดไปสักที
ชื่อมุกอะไรของจริง
อ๋อ
อยู่ไหนอะตอง
โอเคกวาดอยู่ยังอยู่ในฐานอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหมันให้ไปฆ่าใครมาบนสุดเลยเหรอ นี่ไงลีเดียนเออไม่ใช่
ฮะ มันให้ไปตรงสี่เหลี่ยมเขียวๆก่อนไหมอ่ะตาม
ลูเซียน
quest ก่อนไหมอ่ะ
เออนะ องค์เลยครับองค์เลย อะไรวะซับเบาก้อนเดียวโอ้โหแม่งมาเป็นขโยง
ใส่รองเท้าก่อนนะเหยียบตะปู
เฮ้ยเจ๋ว ไอ้เหี้ย
อันนี้มันเลี้ยวได้เหรอ อ๋อโอ้มันถึงตรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหมมันไปทางอื่นไม่ได้
ใช่ใช่ใช่อันนี้
แยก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  บันไดกลับก็ได้นี่
เอ๊ะได้นะเคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว ข้างบนอะไรวะน่าเต็มหมดเลยอ่ะ อ๋อเขาให้ทำอะไรนี่เหรอ
น่าจะ เออใช่มันจะไปทำลายป้อมเราประมาณนั้น ม้าไปไหน
เดี๋ยว
โอ้ยโดนเผาอีกแล้ว Fire Attack
ไอ้พวกถือธงนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยถือธงนะ
โชว์ไงโชว์ สายโชว์ไง
โอ้ม้าอยู่อย่างไกลเลยตัวนี้
โอเคเจอละ
Understood ตัวนี้มีโอ่งจะไว้
เขาชุน
ตัวนี้มีที่จุกฮะ
เขาชุนปะทะบูสโอเลยเหรอ
โดนวะ
ลูบหนวดใส่ทั้งที
เหมือนพระเอกอะอย่างเดียวก็โดดลงมาจากหน้าผาแล้ว
<laughs>
เล่นสามก๊กจริงนี่ตายห่าไปนะกู
แล้วก็โดนคนในเรือลุมตาย
ไอ ไอ กันนิ่งอะนะ
เออ
เรียบร้อยเขาให้เราไปไหนต่อ
ชายชายผู้ ชายผู้สร้างตำนาน
บนเลยข้างบนมีอีดิส2
มันน่าจะไปตีบอสแล้วแต่นี่คุ้มกันหัวหน้าอยู่ ยังอยู่ในป้อมอยู่เลย
ไป
โดนลุมสองตัวอยู่
นี่จินอยู่หน้า เฮ้ยอุ้ยอุ้ยใส่นี่ไงรีเดียน ไม่ใช่ตรงนี้ดิไม่ใช่รีเดียน มันไปไหนกันอะ
ฮะ รูปหนวดสักทีแล้วกันนะ
แพ้ทางชนะทางว่ะ
เออ
Don't think you man
นี่แหละบัฟใส่โหดสุดละ
มาได้
เอามาจากไหนซิมาแรง <laughs> คนอีสานเนี่ย
สุมาแรง
ลูบหนวดใส่สักทีนึงก่อน มันจะได้เบาลงบ้าง
มาใกล้กันเออนั่นแหละแจ๋ว ฮึบ ไอ้ที่โดนตัวเดียว
โอ้ยพี่โลนมา โอ้ยโดนลุมแล้วแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ตายแล้ว
เริ่มไม่ตลก
เกือบแล้วไง
ลูบหนวดนะเอาไมเว
เป็นอาวุธตัดหน้าเอ้ยเชี่ยผิดทางผิดทางผิดทาง
ปุ่มเปลี่ยนอาวุธปุ่มเปลี่ยนอาวุธกู้ชีพ
ฮึบ ฮึบตัดหน้า
โอ้โหโอมพี่อ้วนมาอีกพี่โล้นพี่อ้วนมา
อะไร ลิฟ
ลูบหนวดไปก่อนแล้วกันนะ
ถนัดแล้วกูคนนี้
ไปเดี๋ยวตบซิมาแรงก่อน
จิมาแรง
ไปซิมาแรงตาย
เอา เฮ้ยเปลี่ยนอาวุธ ฮึบโอเค ฮึบเดี๋ยวขวานี่แหละ
บางทีอาจจะคิดว่าจะต้องเบรกกับเขาบ้างละไม่งั้นไม่ได้
เออ
มาจะอ้วนจะล้นจะอะไร ลากมันไปด้วยกันให้หมด
ฮึบยิงเฮ้ยแม่งไม่เข้า
อ๋อแต่ช่วงเล็กไม่มีผลกับนี่นะไม่มีผลกับแพ้ทางชนะทางนะ
ยังไงอ่ะจะเล็กไม่เกี่ยวใช่ไหม
ช่วงเล็กไอ้
คือใส่แหลกเลย
สัญญาบนหัวมันจะหายหมดเลย
คือชินใจ โอเคไปแจ๋ว ไอ้ตรงนี้หมดแล้วนี่หว่า เฮ้ยสุดท้ายแล้วทางนี้แหละถูกแล้วเชี่ย
อ้วนไปไหนวะ
เช่าเล่น ลงบนเหรออยู่บนเหรอ
แล้วเจอเช่าแอ่งเลย เช่าแอ่ง
เฮ้ยทางขึ้นเหรอ
ต้องหาบันไดปีนป่ะ
อย่าบอกนะไม่ทางขึ้นไอ้เชี่ย
มีดิมี มันอยู่ สแตนจี้บ้างนะอยู่แถวเนี้ย <laughs> จริงๆเป็นอะไรที่ไม่ควรนะยื่นมือเข้าไปในจอ
เชี่ยตัน นี่ไปไม่ได้เหรอเชี่ย ปีนได้วะตรง แถวเนี้ย
มันจะมีบันไดอยู่ลอง วิ่งอ้อมมาอีกฝั่งนึง
โอ้ยบอกต้องอ้อมยาวเลยอ่ะ
ไม่ใช่ฝั่งนั้นนี่ ลงมาแล้วยังไงวะอ๋อใช้ทางนู้นเลยถูกละไล่ไปเลย
โอ้ยาวเลยนะ
ฮะเอ้ยไม่ใช่ทางนั้นตรงไปยาวๆเลย
โหยาวเลยเฮีย
เห็นป้อมทางเลี้ยวเล็กๆที่เข้ามาหาฝั่งสีแดงๆวะ
เห็น
นั่นแหละทางนั้นทางไป
โอ้โหแม่งยาวเลยกูคนนี้
ไม่เป็นไรคิดซะว่าเจ้าไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่
สิมาแรง ความภารกิจเพื่อ
เพื่อสกัดกั้นไอ้พวกฐานปืนนั่นไง
ไม่มีหมาเลยอยู่ตรงนี้
ต้องลูบหนวดสักทีแล้ว
On my way ไป
เอาเพิ่งจะได้ขวานใช้ทำไม่ตายเสร็จเพิ่งจะได้ขวานไม่หลัง โคตรเสียดายเลยอ๋อทำไม่ตายหมดละไม่มีอะไรมาเสียใจอะไรหมดละ
ม้าไม่มาวะ ม้าไปไหนวะ
I must fall back ฉันจะตกข้างหลัง ฉันจะตกสู่สีดำ Retreat กับ retire นี่ใช้เหมือนกันปะ โอ้เขาจะโชว์ no mercy
มา
ถ้าเขาไม่ mercy เราก็ไปยุ่งกับเขานะ วิ่งใส่กำแพงทำไมลูกหนวดสักทีนี่ตายแล้วเถอะ
ต้องรูปหนวดหน่อยละต้องรูปหนวด
เฮ้ยมันป้องกันได้โอ้โห
ชอบเล่นนะ
เฮ้ยโชว์ no mercy
โชว์โนเมอร์ซี่ไอ้ ไอ้ห่าโชว์โนเมอร์ซี่กับ time to finish it นี่คือได้ยินอะไรต้องขนลุกเลย save ไหม save ไหม save ไหมตอง save ไหม
มัน
save ไหม
ขอตบเช่าเล่นตายก่อนใกล้ๆแล้ว
เอ้ยรองเท้าอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เห็นใจชนะอยู่ข้างหน้าแล้ว ซาลาเปาก็มี โอเคแตก มาเซนะเซนะไหวปะ
เอาเลยเลย ไม่หรอกเดี๋ยวแพ้เลยเกลียดกันไปเริ่มใหม่เสียเวลา
จริงๆเราไปตบบอสได้เลยเนี่ย แต่อย่างน้อย
โอ๊ยเอ้ยตรงนี้ไฟไหม้ว่ะ
ใช้ป้อมเราไฟไหม้ เก็บเลือดเต็มยังไงก็ลด ลูบหนวดสักทีแล้วกันนะ กวาดลาน
โหค่า700เลยเหรอ ค่าอะไรขนาดนั้นวะ
ฮะ ถ้ากวาดลานถ้าไม่ตามมันกวาดเหรอ
มาแล้วคนโอ
เก็บไปเท่านั้นก็เท่านั้นแหละอันนี้ไปมาบุกบอสเลย
แล้วนี่แหละ
เฮ้ยถ้าไม่ตายใครลองนะเดี๋ยวไล่หาใครผ่านทางไล่ฟันคนผ่านทาง นี่ไงที่ทอดทูเปอร์เนี่ย
ชูบนี่ไง ไปหาโอเค
เฮ้ยแต่บอสเราไปบุกบอสมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ ยาวไป
เอาแกเดี๋ยวไปมึงตายอีกแก
ฉายเดี่ยว <laughs> ฉายเดี่ยวพวกชอบฉายเดี่ยว
ท้ามันวกวนนะ
ตัว S ไง S S S
เคยเห็นม้าติดบูทป่ะ
ฮะ
กดเอดิ
ไม่เปลือง รู้สึกเป็นท่าที่ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้มกับการใช้ในสักด่าน นี่โอมโบรจ็อบอ่ะ
นะ
เมื่อกี้เห็น ชื่
Time to blow job
อโบรจ็อบ I'm bro job อ่ะ
I am blow job
เฮ้ยขอความทำไม่ตายหน่อย
blow job แปลว่าอะไรก็ไม่รู้มันจะถามนะ รู้ว่าหลายคนรู้แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้
นั่นแหละไอ้พวกทำใส่เสื้อ
เล็กเล็กเล็กได้ไหมนี่เล็กไม่ได้วะ
เล็กได้อยู่ขาได้อยู่แต่ขอลูบหนวดหนึ่งทีเพื่อความสบายใจ ใครคือบอสอะ ไม่มีโจโฉเหรอ
เกาจา
ไอเนี่ยนะโบจ็อบเนี่ยนะโบจ็อบคือบอสเหรอ
ใช่เหรอ
ใช้ท่าไม่ตายก่อนไหม เดี๋ยวนี้จะเล็กต่อ
ได้ได้ ได้ได้จัดการไป
เข้ากล้องด้วยอยากดัง <laughs> ได้เวลายาวเหยียด
เล็ง เฮ้ย
โอ้ยถ้าจะไม่ทันอ่ะมันอาจจะรอดก่อนก็ได้หมดทันไหม อ๋อพอดีพอดีพอดี นั่งเลยเตรียมพร้อมโบจ็อบให้แล้ว
<laughs> เตรียมตัวเลย prepare yourself
So you finally got me, huh? Good. Good for you.
ผมไม่แปลเป็นไทยนะคือมันแปลเป็นไทยมันจะไม่เข้าใจ จริงๆเวลาเล่นเกมอย่างเงี้ยอ่านอังกฤษจะรู้ เรื่องเลยเว้ย
I seem to have given you quite some trouble already. Can you manage another push? Is this where I tell you to prepare yourselves?
เอ้ย ใครก็แน่ที่ต้องเตรียมตัว
ไม่รู้จะเล่นอะไรดีพยายามหาจุดเล่นอยู่
<laughs>
เดี๋ยวหุยเอาขวดออกไป
Get out of water คือ เอาขวดออกไป get out of water out of here
Get out water
You'll never make it. I'll help.
นี่
เอาขวดไปเร็วๆเข้า
มันจะตายจริงดิ ฉากแรก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ <laughs> ที่ตายของเขามีอยู่แล้ว หนาวเนี่ยอากาศหนาวด้วย
โอ้หนาวบอกว่าให้ไปเร็วๆหนาว
เออ เออได้ หิมะตกเนี่ยหนาวอะไร
นี่เล็กนี่ไงเล็กนี่คือเล็กนะแกฟันขาไม่คือเล็กถูกแล้ว
ยัง ตัวตัวกับลูกน้อง โอ้
โอเค
ถ้าตัวตัวกับหัวหน้ามันจะไม่ใช่ปัญหา Live and
เล่นเกมเช้าเช้าแมนออกอะไรไม่ทัน
ช่างแม่ง
เอลุสเดทรัค
มันจะ truck
เดิน
เสียสูญเสีย แล้วเสียแล้วมันทุกไป
เอลุสเดทรัคตั้งแต่ล้นทุบไปแล้วอะ ลูเบ
แก
โอเจเอเก
คัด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 เดี๋ยวเจอกันใหม่
เจอกัน chapter หน้ากันบ๊ายบาย
จะบูป๊อกกี้